สวัสดีค่ะ ทุกคนกลับมาพบกับน้องวิเดียบ้านทุ่งทิวลิปอีกแล้วนะคะ น้องวิเดียวันนี้เราจะมาทำเมนูอะไรคะกินแล้วค่ะเอาสวัสดีสวยๆก่อนค่ะ
จ้าดีค่ะ
โอ้โซทำไมเสียงเบาจังเลย เสียงดังแล้วก็เสียงเบามากค่ะวันนี้กำลังกินอยู่ค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูอันนี้ค่ะ ต้มยำหมึกกะตอยค่ะไอพี่สอนเอามาให้กิฟค่ะ เพื่อนคนไทยค่ะ ครึ่งกิโลค่ะเนี่ยกิฟไม่เคยกินเลยค่ะไอที่เนเธอร์แลนด์ค่ะ เอามาสดๆให้ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็จะผัดหมี่ค่ะ อันนี้เป็นเส้นหมี่ค่ะ
เดี๋ยวเอาใส่ไหม
ซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ กิฟลวกไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
เบียอยากเอาใส่ไหม
8 นาทีแล้วก็เอามานวดน้ำมันเอาไว้ค่ะอะไรลูก
เบียอยากเอาใส่
อ๋อพี่เดียอยากเอาใส่หม้อโอเค
เบียขอจับ
โอเค โอ้อันนี้เดี๋ยวอันนี้ก่อน ผัดหมี่ให้โรเบิร์ตกับอันนี้ค่ะ ไอทอดไก่สเต๊ะอยู่ค่ะนี่ค่ะอันนี้ซื้อมาเหมือนกันค่ะ จากซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ เอาใส่นี่ค่ะ เอาซุปก้อนใส่ อันนี้เป็นอย่าโยนอย่าโยนโอ้โหบีเดียอย่าโยนใส่เห็นไหมน้ำมัน <laughs> เชฟของเรา อย่าไปโยนใส่แบบนี้สุก ซุปก้อนรสไก่ค่ะ แล้วก็มีข่านี่แหละค่ะ พวกใบมะกรูดตะไคร้หอมแดงค่ะ เดี๋ยวพริกค่อยเอาไปใส่ที่หลังค่ะ จะทำสองเมนูไปพร้อมกันเลยค่ะ จะเป็นยังไง เอาวางไว้ก่อน
ขอตำไข่เจียวด้วย
เอ้ยไม่ใช่ไข่เจียวลูกเอ้ยผัดหมี่ค่ะหมี่ เดี๋ยว อันนี้ซื้อมาค่ะกล่องนึงนี่ค่ะ
ป๊า
กล่องละ 40 บาทเองจะได้เยอะมากค่ะจากซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ
ด้านมา
จากออดี้ค่ะ ก็จะมาผัดให้โรเบิร์ตกินกับสเต็กไก่ค่ะ
ป๊าป๊า เด็ก อีซังมีกับ
พี่เดียขอไข่หน่อย อย่าเพิ่งมาใกล้หม้อนะคะ เอาผัดใส่น้ำมันก็จะร้อนแล้วล่ะค่ะ เอา นี่เดี๋ยวกิ๊บผัดไข่ใส่น้ำมันก่อนจ้ะ บีเดียมันกินไม่ได้ปะปะ ไก่นะบีเดีย โอ้ บีเดีย อย่าไปกินปลาหมึกยังไงลูก บีเดียเขาจะไปกินปลาหมึกไอ้นี่แล้วค่ะ ไปกินปลาหมึกดิบไม่ได้นะคะ นี่เดี๋ยวทำแป๊บเดียว อันนี้เป็นไอซอสสเต็กค่ะ นี่ เดี๋ยวไออันนี้มันเหลือในช่องไอฟรีซค่ะ ก็เลยจะอุ่นกินนี่แหละค่ะ อุ่นให้โรเบิร์ตกินกับบะหมี่ค่ะเขาชอบกินไอหมี่ค่ะหมี่เหลืองหมี่เหลืองนะ มีไข่ก็สุกแล้วไปเดียวโอ้โหสุกทุกอย่างล้ำร้อนมากเลย เอานี่ใส่ก่อน เส้นหมี่ลวก แล้วก็นวดน้ำมันค่ะนี่ ไปเลย
เธอเอาอันนี้ใส่
อ๋อเดี๋ยวเอานี้ใส่แล้วลูก อันนี้เราใส่ซุปก้อนไปแล้วใช่ไหมเอานี้ใส่ได้เลย โอเค เดี๋ยวอย่ามาใกล้นะคะ เดี๋ยวมาดูมั่งมาก่อน นี่หมึกกระตอยต้มให้บีเดียค่ะ ใส่ซุปก้อนรสไก่หนึ่งก้อน พอก่อน เดี๋ยวพักไว้ก่อนค่ะ ระวังนะลูกระวัง เดี๋ยวพริกเราค่อยไปใส่กันค่ะ นี่บีเดียดูไอ้นี่ ไข่ นี่แหละค่ะ ผัดใส่ผักค่ะ อันนี้เป็นผักไอ้นี่ค่ะ ผักรวมมิตรค่ะ ทั้งไอ้อะไรกระเทียมหอมค่ะ แครอทแล้วก็ ไอ้ ถั่วงอกค่ะ ไปซื้อมาจากซุปเปอร์มาร์เก็ตเขาหั่นเรียบร้อยแล้วค่ะอันนี้สบายหน่อยค่ะ เห็นมีพริกชี้ฟ้าอยู่
ขอบคุณ
เดี๋ยวเอาใส่ไปผัดด้วยกันเลยค่ะ โอ้โห
จ้า
เยอะจังเลยพี่เดีย อันนี้ถุงหนึ่งก็ประมาณ60 บาทค่ะ เอาหั่นมาเรียบร้อยค่ะ ก็เลยซื้อมาแบบสำเร็จรูปเลยค่ะวันนี้ นี่ โอ้ เยอะค่ะ โอ้ เดี๋ยวรอให้ผักสุกก่อนค่ะ เดี๋ยวปรุงอันนี้ให้บิเดียก่อนค่ะ ไม่รู้เขาจะกินอะไรละค่ะปลาหมึกก็ไม่รู้จะกินหรือเปล่า ซีอิ๊วขาวนิดนึง อันนี้ไก่ก็ป่าเป็นยังไง น้ำตาลทรายอย่ามาใกล้ลูกอย่ามาใกล้ น้ำตาลนิดนึง
Beetje voorzichtig bij het vuur, hè?
อันนี้เอาไว้ใส่ที่หลังค่ะอันนี้ไว้ใส่ที่หลัง เดี๋ยวนี้ถ้วยไปล้างมาใส่ต้มยำ ไปใส่ต้มยำ เดี๋ยวรอแป๊บนึง เอาปิดให้ เขาไอ้นี่ก่อน นี่ ปรุงแค่นี้แหละค่ะ ใส่แต่น้ำตาลกับ ซีอิ๊วขาวค่ะ โอ้กันอย่าทำพอไม่พักกันดีครับ เดี๋ยวผัดสัก3 นาทีให้ บะหมี่กับให้ผักสุกก่อนค่ะ
ได้
ไอ้น้องบีเดียอันนี้เป็น
บีช่วยเอา
บีเดียช่วยเอา
Heb je een mes nodig?
ยังนี่ไก่มันเปิดแล้วลูก
Oh, makkelijk.
กินได้กินได้ นี่เป็นแฮมค่ะ แฮมก็ซื้อมา
กินได้ไหม
กินได้ก็เราไปซื้อมาด้วยกัน เอาแฮมใส่ให้น้องบีเดียด้วยค่ะนี่ เดี๋ยวบีเดียเขาไม่กินต้มปลาหมึกค่ะกินไม่รู้ว่าเขาจะกินหรือเปล่า นี่เป็นยังไงคะเนี่ย ไก่ของเรา เบาๆค่ะ อันนี้ก็ โอเค โชว์ นี่ค่ะใส่แฮมไปนิดนึง แค่นี้ก็น่าอร่อยแล้วค่ะ นี่ค่ะบะหมี่ของเราก็ใกล้จะสุกแล้วล่ะค่ะ เมื่อกี้ไปล้างจานไปหั่นพริกก่อนค่ะเดี๋ยวเป็นพลุกันนี่เดี๋ยวลองก่อนค่ะ ยังไม่อร่อยค่ะ รสชาติยังไม่ เท่าไหร่บีเดีย เอารอแป๊บ นี่ก็อร่อยแล้วล่ะค่ะนี่ใส่แค่นี้
เดี๋ยวขอใส่เอง
โอ้ใส่เองยังไงมันร้อนลูก บีเดียก็อยากช่วยรู้อยู่ แต่ว่ามันไอ้นี่ลูกมันร้อน นี่ปลาหมึกเราก็น่าจะสุกแล้วล่ะบีเดียเอ้ย นี่แหละค่ะ สุกแล้วค่ะนี่ใกล้เป็นปะป่ะ เรียบร้อยค่ะอันนี้ แป๊บเดียวค่ะเนาะเดี๋ยวมันจะเละพอแล้วล่ะค่ะ นี่โอ้โหต้มยำปลาหมึก แล้วเอฟเป็นปุ๊บชิมก่อนค่ะ เป็นยังไงบีเดีย เอาน้ำปลาใส่ค่ะ ของชอบบิเดียเลย
เบียร์ ช่วยช่วย
โอ้บิเดียช่วยช่วยช่วย ช่วยค่ะช่วย โอ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
นี่
โอ้โหนี่ค่ะ Even kijken schat โอ้โหนี่อันนี้คืออร่อยแล้วล่ะค่ะของบิเดียปิดไฟเลย เดี๋ยวเราไป
เบียร์ช่วยเบียร์ไหม
ตักเสิร์ฟเลยอันนี้เสร็จแล้ว
เบียร์ช่วยไหม เบียร์ขอปิดไฟให้หนู
ปิดไฟเดี๋ยวมันอันตรายลูกเดี๋ยวค่อยทำค่ะ อันนี้
แล้วอ่ะ
รอแป๊บนึงอันนี้ก็จะสุกแล้วโอเค อันนี้ตักก่อนค่ะเทก่อนเดี๋ยวค่อยไปแบ่งกันใน นู่นค่ะ ที่บนโต๊ะเลย ใครอยากกินก็กินค่ะบุฟเฟ่ค่ะวันนี้ โอ้โห นี่ค่ะโอ้มันเยอะมาก น่าอร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวตักไอ้นี่ก่อนค่ะ ต้มยำปลาหมึกค่ะน้ำพริกกะปิก็ไปตำมาแล้วค่ะ <laughs> นี่ตักเลยอันนี้พริกค่ะพริก ก็ใส่เรียบร้อยแล้วค่ะนี่น้ำปลาค่ะของแม่ค่ะ อันนี้น้ำมะนาวจะบีบสดๆเลยค่ะนี่ แล้วก็นี่ค่ะโอ้ยใบกะเพราลืมใส่ใบกะเพราค่ะนี่โอ้ยบิเดีย เปิดไฟก่อนค่ะทีนี้ เอ๊ะเป็นวัสนุ นี่ค่ะต้องใส่ใบกะเพราหอมๆก่อน เกือบลืมแล้วค่ะเอ้าบิเดียไปทำอะไร เอาจานพลาสติกแม่มาเล่นแล้วค่ะทีนี้ นี่ หอมหรือยังคะ นี่ค่ะหอมแล้วล่ะค่ะปิดเลย แล้วตักก่อนค่ะใกล้กันค่ะ นี่ อู้น้ำลายไหลแล้วค่ะ ผัดก็น่าจะอร่อยค่ะเนาะ นี่ค่ะ โอ้ ชิดอเล็กเอา มาค่ะทุกคนมาทานข้าวด้วยกันค่ะวันนี้มีต้มยำหมึกกะตอยค่ะจากพี่เกสรค่ะขอบคุณมากๆค่ะ แล้วก็นี่แหละค่ะผัด
มาม่า มาม่ามาม่าค่ะมาม่าที่กินข้าวของป๊าป๊าไปไหน
หมี่ นี่ไงคะอันนี้จานหนูอันนี้จานจานป้าป๋าอันนี้จานหนูป้าป๋าก็ตักเอาไงลูกอันนี้
Bami.
ใครอยากกินก็กินค่ะเป็นบุฟเฟ่อันนี้สเต็กเอาไหม
มา ขอเอา
ไก่
ข้าว
เอาข้าวกับอันนี้เหรอเอากับมะม่าก็ได้ โอเค smakelijk eten
Smakelijk eten.
โอ้มีน้ำพริกกะปิค่ะกิ๊บไปตำมาแล้วก็ไปเอาปลาหมึกค่ะแถมชุดสวยๆให้ด้วยค่ะนี่เดี๋ยวโชว์ทุก คนก่อนค่ะ
Video ook? Video ook? Deze?
นี่ค่ะชุดสวยมากเลยพี่เกสรเอาให้ค่ะ เพราะว่ากิ๊บบอกว่าไม่ได้ไปช้อปปิ้งนานแล้วค่ะไม่ได้ไปซื้ออะไรเลยไม่ได้ไปซื้อของซื้อเสื้อผ้าเลยช่วงซัมเมอร์แกก็เลยบอกว่าเอาไปเอาไปชุดนี้พี่เพิ่งจะซื้อมาเขาบอกพี่เอาให้
ไม่
<laughs> สรุปว่าได้ทั้งปลาหมึกทั้งได้ชุดฟรีค่ะมา
Ei erbij. Zo, kijk eens video.
ขอบคุณมากๆค่ะ
Hoi.
อ้าวนี่เอาข้าวเลยลูกใส่บิวไล่มาก็มาพ่อบอกขนุก
Een beetje van alles.
อันนี้บะหมี่อร่อยมากเลยเดี๋ยว ผัดง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ
Oh, papa heeft trek.
ป๊าป๊าอ่ะหนูจะเอาข้าวเลยลูก
เอาน้ำเปล่า
เอาน้ำปลาอะไรอันนี้ปลาหมึกหนูเคยกินปลาหมึกไหมนี่ตัวเล็กๆ
Kom maar, kom maar, kom maar. <laughs>
กินได้ไหม
เอา fork กับว่าปลา fork ไหม
กินได้ไหม
Fork เบา fork มันร้อนอยู่แป๊บนึงตัวเล็กไหมปลาหมึกรู้จักไหม
ข้าพูดได้ไหม
อุ้ยเขาพูดไม่ได้หรอกลูก น้ำปลาไม่เอาหรอกค่ะซดซุปเลยนี่ซุปมันนี้
เอาน้ำเปล่าใส่ตรงนี้
น้ำปลาเอาน้ำปลาอีกแล้ว
Slapen. Ja, Nampla. Huh?
อ้าว
น้ำ เปล่า
Papa lukt dat of niet? Ziet er moeilijk uit. <laughs> Robert.
Knoeien.
Fork, gebouw fork.
Vlog? Vloggen?
Hoe noem je dat? ไก่ Ik kan ook je
Oh ja.
ไก่ไก่นี่ไก่ Zou ik voor je doen? Sorry.
<laughs> Doe maar.
โอ้ยเนาะเฮ็ดให้กินเราก็ไม่ยากเลยเนาะ
Oh, met twee vorken.
Nee, met lepel en vork kan ook.
Ik eet nooit bami, hè?
Nee, kan maar.
Nee.
Eet maar. Je eet het nooit? Nee, ik geloof je niet van.
Nee, ik eet nooit. Bijna nooit.
หกหมดแล้ว
Dan bied je ook een stikje?
Ja.
Ja. Zo.
Ja, dankjewel.
Alsjeblieft. Wil je ook satésaus?
Ja.
อุ้ย
Ik wil lang niet hier.
แม่ไม่ไหวจะอยากกินน้ำพริกกะปิค่ะ
Deze saus
Nee.
ตำน้ำพริกกะปิมา
is heet hoor. Heet. Zie. Denk op mijn vingers.
ต้มยำค่ะ
Pas op. Heet.
อุ้ย
Even proeven.
อุ้ยอร่อยมากเลยค่ะ เปรี้ยวมะนาว พอดีเลยค่ะ
Zo. Satésaus erover. Zo. Is dat lekker, Lydia?
เบบี้กินได้ไหม
Vind je dat lekker, satésaus?
เบสเดี๋ยวนี้ไงป้าป่าขนุก
Huh?
พอแล้วพอแล้ว ข นุก
Wil je ook of wachten?
นี่
Huh?
ทำไม
Oh, zou we die kap?
<laughs>
Bijna vergeten. <laughs>
เกือบลืมสวัสดีเกือบไม่ได้กินข้าวแล้วค่ะถ้าไม่ต้มวันนี้คือเน่าจ้ะกิ๊บเอาไปใส่ช่องไอ้นี่เอาไว้ไม่ได้ใส่ช่องฟรีซค่ะใส่ช่องเก็บเนื้อเอาไว้ ว่าจะต้มวันไหนก็ไม่ได้ต้มพอดีโรเบิร์ตบอกว่าอยากกินบะหมี่หมี่เหลืองค่ะกับสเต็กไก่ข้าวเหลืออยู่ เขาไม่กินปลาหมึกเนาะ
Mm.
Yummy ไหนส้ม อร่อยไหมลูกไก่
Mm.
Yummy ไหนลองนี่สิ
Heerlijk. Goeie combinatie.
นี่นะคะคนดัตช์เวลาเขาไปสั่งอาหารจีนร้านอาหารจีนมาค่ะ ไอ้บะหมี่ค่ะเขาจะมีบะหมี่แล้วก็อะไรนะ กินกับสเต็กไก่ค่ะ แล้วก็นี่แหละค่ะซอสสเต็กอะไรนะ
Beetje. Beetje met satésaus dippen, Bidia. Lekker. Hm?
Yummy Lekker อร่อย บะหมี่ก็อร่อยเนาะพี่จ๋าซ่อมอยู่นี่ แครอท ที่ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตเขาก็ที่เนเธอร์แลนด์เขาไอ้นี่ค่ะหั่นผักค่ะหั่นแบบนี่ค่ะผสมสำหรับใส่ข้าวผัดสำหรับใส่ผัดเส้นหมี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมีทุกอย่างค่ะ ขี้เกียจหั่นนะ <laughs> สำเร็จรูปค่ะเป็นถุงสบายมากเลยค่ะ แต่ว่ากิ๊บไม่ค่อยซื้อมาหรอกค่ะแบบเนี้ย ส่วนมากจะหั่นเองค่ะเขาหั่นไม่ถูกใจค่ะ <laughs> หั่นเองถูกใจกว่า แต่ถ้าใครขี้เกียจก็ซื้อมาใส่แบบนี้ค่ะสะดวกสบายดี
Water.
เอาวะเจ้กับมาม่า
Water. Mama.
วิเดียกินปลาหมึกไหม
Wil je ook een satéetje?
นี่
Nee. Hm.
So yummy โรเบิร์ตถามว่าเอาสเต็กไหมเอาจ้ะ
Ja, is goed gelukt.
Lekker heerlijk
Mooi.
อร่อยมากค่ะ ตอนแรกจะผัดค่ะทั้งอยากกินผัดอยากกินต้มต้มก่อน ผัดเดี๋ยวค่อยไปซื้อมาผัดค่ะ
Volgens mij vindt Bidia ook lekker. Zo. Aroi, Bidia. Aroi.
อร่อย
Eén duim of twee duimen? Hm?
ที่ตลาดนัดเขาไม่มีขายหรอกค่ะปลาหมึกกระตอย มีแต่ปลาหมึกพวกปลาหมึกกล้วยปลาหมึกอะไรเงี้ย Bij de markt heb deze inktvis niet. Die Kees heeft mij gegeven.
Nee?
Nee.
Waar komt die vandaan? Welke zee?
Ik weet het niet, ik heb niet gevraagd.
Noordzee?
โรเบิร์ตบอกว่ามาจากทะเลไหน ไม่ได้ถามจะได้แล้วดีใจไม่ถามเลย <laughs> คิดเมนูอย่างเดียว <laughs> ว่าจะทำอะไรกิน <laughs> ได้แกได้มาจากฮาลิเงิน in ฮาลิเงิน ฮาลิเงินใช่เหรอ
Mhm.
ได้มาจากฮาลิเงินค่ะ เมืองฮาลิเงินนี้ติดกับทะเลค่ะ ก็คงจะเป็นทะเลนั่นแหละ บิเดียกินไก่ไม่กินปลาหมึกมาเลย
Die heeft ook een beetje ei. Hey. Een beetje ei erbij.
ไอ้ Lekker เนอะบะหมี่ makkelijk ook. Ik heb nog in de box hè. Ik heb alleen 8 stuk. 7ก้อน7หรือ8หรือไม่รู้
Achter. Oh, de, ja.
Ik heb gebruikt. ยังเหลืออีกอ่ะกล่องหนึ่ง40 บาท ถูกมากค่ะ กล่องละ1 ยูโร 19 เซนต์ค่ะ
Ja.
ผัดแล้วไม่เละด้วยค่ะ อร่อย เดี๋ยวไปซื้อมาทำ อีก
Die vind je wel lekker, hè?
Die noedels heel lekker.
Ja?
Ja.
น้ำเปีย
น้ำปลาไม่เอาหรอกลูกนี่ เอาบะหมี่ไหม
น้ำปลา
ดูมาม่าเอาบะหมี่ให้หนูนี่
น้ำปลา
นิดเดียว
จะมาจากที่ไหน
โกโก้ไง
โกโก้ใครซื้อให้
เอาซื้อเองสิ
ซื้อใครซื้อเองมาใหม่เหรอ
เอามาม่าซื้อเองมาม่าก็มีตังค์อยู่โอ้ยเนาะ
มาม่าเขามีตังหูอยู่
บิเดียซื้อให้มาม่าไหมล่ะ
ซื้อค่ะ
น่ารักมากเลย เอาช้อนเล็กไหมลูกเดี๋ยวมาช้อนเล็กให้ไหม
Ik heb nog wat lekkers.
ไม่ได้ปะ
Wil je deze ook?
โอ้ยไม่ใช่อันนี้
Ja?
Wat is papa nou?
Kroephoek.
ข้าวเกรียบ
Wil je ook?
เอานี่
Mama ook? Wil je kroephoek?
อย่าเล็กอ่ะนี่ค่ะเขาก็กินหมี่ค่ะผัดบะหมี่ค่ะ
Ook lekker met satésaus, hè?
กินกับ ซอสสเต็งเงี้ยค่ะ แล้วก็บะหมี่ค่ะเขาชอบคนดัชค่ะชอบมากกินเหมือนคนจีนเลยเจ้าเราเดือดชิ้นหน่อย
Ja, een beetje dippen.
เดี๋ยวกระดาษใครจะเอากระดาษลืมเอากระดาษ
Heel krokant.
แล้วเล็กอ่ะบิเดียกินแต่ข้าวเกรียบแล้วทีนี้ไม่กินข้าวแล้วบิเดียเอ็ดอะไรครูปุ่มเนาะ
Ja, moet ook andere dingen eten.
นี่ไม้มันแหลมไปลูกถอดออกโอ้ <laughs> จับข้าวกินเลยนี่ไงหมามาเอาช้อนเล็กให้หน่อยลูกนี่เอาช้อนเล็กก็ได้ลูก น้องบิเดียลองซดต้มยำไอ้นี่หน่อยลูกลองซดต้มยำปลาหมึกหน่อย
เบบี้จับเองได้ไหม
จับเองได้เบบีเขาเก่งมากเลยนะลูกซดดูอู้มาม่าทำอร่อยมากเลยค่ะ ไม่ใช่เอาส้อมลูกเอาช้อนเอาช้อน อันนี้ส้อมเอาไว้กินบะหมี่ โอ้ เล่นละ บิเดียมันไม่ใช่ที่ตักซุปลูก
Met de lepel eten, toch, Bidia?
Lepel.
Nee.
อย่าอร่อยไหม ดูจากปลาหมึกเล็กให้บิเดียคน บิเดียดู มันจะมีไอ้นี่อยู่ไหม นี่ไก่ เอ๊ะเป็นไงลูก เป็นไง อร่อยไหม Lekker hè?
Een koekje. Heel veel vis. Inktvis. Hm?
บะหมี่ก็อร่อยค่ะ นี่ไงป้าป่า เอาเดี๋ยวปักโซ่ไป Lepel en vork zo.
Heel goed.
บอกโรเบิร์ตว่าให้จับช้อนกับส้อมแบบนี้ค่ะ เวลาตักจะได้ตักง่ายๆ
เบบี้ชอบ
ไงซื่อๆเนาะบ่รู้เรื่องหยังเลย
อันนี้คือเป็นน้องน้อง
อันนี้เป็นน้องเหรอลูก อันนี้ตัวโตกว่าหรือเปล่า เดี๋ยวมาเอาก้นออกให้ก่อน มีไข่ด้วยนะพี่เดีย ไข่
Je kan ook zo doen, Bidia. Zo. Met satésaus en dan.
เอาอันนี้ออกก่อน
นี่คือ
อ่ะลูกอ่ะปลาหมึกจิ๊บจี้เอ๊ะวิดีโอเอ็ดปิ้งปิดอกเล็กอะอร่อยไหมมีไข่ด้วย อ้าปากเออ นั่นแหละ แต่ว่าต้องเอาอะไรมันออกก่อน
Zo, heel makkelijk, hè.
อร่อยไหมเอาอีกไหมปลาหมึกเอาไหม เอาไหมลูก อุ้ยอิงออกเลยค่ะหมึกออก <laughs> กระเด็นใส่มือมาเลย ใกล้เด็ดนะดึงออกให้ค่ะไม่ได้มาม่าไม่ได้เอาออกตอนต้มค่ะ นี่ค่ะ น้องไม่เดียหยิบเอาเลยลูกอันนี้ คุดโซเก่งมากเลย
Lang geleden denk ik, of niet? Die
Wat?
Ik heb nooit gezien, je hebt gemaakt deze.
Deze ik heb nooit gekocht, waar kan je kopen? ค่ะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ
ว้าว
ที่คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจกันนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวยๆอ่ะก้มหัวสวยๆมามาสอน
สวัสดีครับ
มือทำอย่างนี้ลูกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Goed zo.
Met de mond vol.
ส่งจูบด้วยค่ะ จุ๊บใส่กล้องค่ะ จุ๊บ
จุ๊บ
จุ๊บ <laughs> Goed zo.